มันไม่มีหนอนหรอกกิน เป็นไง อันนี้คือที่เล่นลูกัสนะคะ มองเล่นเฮี้ยนหน่อยลูกัสจ้ะ <laughs> อยู่ๆก็มาเจอบักมอนนะคะ ไม่คิดไม่ฝันเนาะ
Niet
ลิซ่ากินเอากินเอาอยู่ <laughs> ชมแต่ เอาลิซ่าส้มอันนี้เป็นไร่ข้าวโพดนะคะ เขาปลูกข้าวโพดนะคะ สีแดงนะ เอาสีแดงนะ เฉพาะสีแดงนะสมมติจะทำส้มตำนะคะ เป็นตำซัวทะเลนะคะ นี่ค่ะ ส้มตำทะเลเสร็จแล้วค่ะ
Mama
อร่อยเหรอลูก อร่อยก็กินแล้ว
เ
เออ ล้มเจ็บใช่ไหม เอาหนูลงยังไงหนู ไปลงตรงนู้นนี่ซ่าหนูตรงนู้น ไปลงตรงนั้นนะ ลิซ่าสวัสดีค่ะ ลิซ่าสวัสดีจ้าก่อนลิซ่าลิซ่า ลิซ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับอีสานฮอลแลนด์อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็พาเด็กๆออกมาเล่นข้างนอกนะคะ ตอนนี้เวลา9โมงกว่าจะ10โมงแล้วค่ะ ตอนนี้อากาศช่วงเช้าอากาศกำลังพอดีเลยนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะกำลังพอดี วันนี้เป็นวันที่อากาศร้อนนะคะ ตอนกลางวันนี้ อากาศร้อนมากๆค่ะ กลางวันก็คง ออกมา ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันร้อนเกินข้างนอกเนาะ ก็เลยพาเด็กๆออกมาเล่นช่วงนี้ค่ะ
Gisteren was die niet kapot.
เอ้าทำไมมันหักอ่ะ เออไม่ต้องไปเล่นอันนั้น ลิซ่าถีบได้ยังเออลิซ่าปั่นมาลูกปั่นมา ขาสั้นเกิน
Dit is ook een beetje kapot.
เออ มันจะหักแล้วใช่ไหมมันสงสัยมันนานแล้ว เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยน พี่ลูกัส เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนเอาของเล่นอันอื่นมาลงเนาะ Misschien moet nieuw speelgoed hier neerzetten. Deze moet weg.
Dat is nieuw.
อืม
Die en die
เดี๋ยวเขาก็เอาอันใหม่มาลงให้
Mooi is nieuw.
อยากได้เป็น glijbaan คืออยากได้เป็นอะไรนะ อยากได้เป็นสไลเดอร์นะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีสไลเดอร์นะคะ เด็กๆชอบเล่นสไลเดอร์มาก สนามเด็กเล่นแห่งนี้ไม่มีสไลเดอร์
Mama.
<laughs> ลูกัสไม่ต้องไปเล่นไอ้ที่มันหักสิลูก ไอ้ที่มันพังก็ไม่ต้องไปเล่นแล้ว ออกไปเล่นอย่างอื่น
Jij zei ijsthee.
ไอศครีมอะไร ไม่ได้พูดไอศครีม
IJscream. IJs.
ลูกัสเสื้อตัวนี้ของลูกัส ลูกัสเป็นคน paint เองนะคะ ไหนดูเสื้อหน่อยไหน Mag zien Laat zien เสื้อเป็นจรวดจรวดลูกัสทำเองนะคะ นี่ เขียนชื่อ
Raket.
ไปทำที่บ้านเพื่อนนะคะ ตอนไปงานวันเกิดเพื่อนนะคะ
Mama, weet
เขาก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำร่วมกันเนาะ
Deze.
จะลงเหรอลิซ่าลงมา ลงมาเลย ลง ลง โอเค เก่งค่ะไปะอันเล่นอันไหนต่อลูกหึ <laughs> เล่นอันนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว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 จับให้อ่ะโอเค หมุนเอง
De tak tak. De tak tak. Tak tak. Mama, tak tak.
อะไร
Tak tak.
ติ๊กตอกอะไร Kiekeboe อ่ะอ่ะ kiekeboe ชี้ไป kiekeboe ดิ Kiekeboe Kiekeboe จะเอ๊ะจะเอ๊ะลูกัสทำซุ้มไว้นะคะเออลูกัสจะมาเล่นตรงนี้ประจำนะคะ
Hier groeien braam.
อ๋อ อันนี้คือบราหมันก็คือ
Maar dat worden Bramen.
เออมันคือแบล็คเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็คือสามารถมาเก็บได้เนาะเอ้ยอันนี้ บักมอนจ้ะบักมอน โอ้ยคิดพ่อยายม่อมเลยนี่ คิดถึงป้านะคะ ป้า
Daar rijpen.
แกเลี้ยงหม่อนนะคะ แล้วก็ทำทอผ้าไหมนะคะ
Oh, lekker.
แม่โมก็ทำเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนเนาะ นี่กินได้นะ กินหมักมอนไหมลูก ลูกัส proef มานี่ หยิบมา นี่เห็นไหม หยิบ
Die is nu een beetje rood.
เอาลองชิมดู เอ้ยมาพอบักมอน เอาชิมดูชิมดูก่อน มันอร่อยนะ
Dan moet je altijd openmaken als er geen
นี่ niet openmaken hoeft niet มันไม่มีหนอนหรอก กิน เป็นไง เอามีคนอยากกินบักมอนอีกคน หนูกินไหมซ่า เออเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวนะคะให้ซ่าก่อน
De rode, die kan je niet eten.
นี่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 ไอ้ซ่าชิมดู ซ่ากินไหม แซ่บปะ อร่อยไหมซ่า <laughs> ติดใจละสิ ติดใจทีนี้เด็กๆติดใจนะคะอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่เริ่มสุกแล้วนี่ นี่เดี๋ยวแม่เก็บให้นะคะ เก็บให้เด็กๆก่อน เอาคือป่ะ อันนี้คือที่เล่นลูกัสนะคะ มองเล่นเฮี้ยนหน่อยลูกัสจะมาเล่นน้ำมูอยู่ในนี่ละจัน ลูกัสชอบมาเล่นตรงนี้นะคะ นี่
Maar goed.
อาลิซ่านี่ลูก นี่ หยิบ
อะไร
อร่อยใช่ไหม อร่อยก็กิน อ่ะซ่า ลิซ่าหยิบกิน เอาเพี้ยนนาง
อะไร
เอามันหล่นตามพื้นก็มี อ๋อ มันร่วงตามพื้นเยอะเลยนะคะ โอ้ นี่แหละค่ะ เป็นอะไรนะใบหม่อนใบหม่อนแบบบ้านเราเลยนะคะ เพิ่งรู้นะคะ ว่าพืชชนิดนี้ก็เป็นพืชที่แบบมันเรียกว่าอะไรนะ เป็นผลไม้จำพวกเบอร์รี่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแม่จะลองชิมเหมือนกันนะคะ แม่ยังไม่ได้ชิม เมื่อกี้พี่ลูกัสถามแม่นะคะ ว่าแม่ได้ชิมหรือยังเนาะเออแม่ก็ลืมไปเลยว่าแม่ต้องชิมด้วยเนาะ
Dan moet je openmaken als
โอ้ยมันหล่นตอนนี้ซีมามาฮบ
Ja.
ตอนนี้ให้ลูกัสถ่ายคลิปให้นะคะ นี่นะคะ
Openmaken.
อ๋อ
Want er kunnen beestjes in zitten.
ไม่มีไม่มีหนอน อ่ะลิซ่า แซ่บจ้ะแซ่บ มันกับบักม่อนบ้านเฮา เด็กน้อยสองคนนี้ <laughs> ลิซ่าติดใจเด้เนี่ย มันอยู่สูงอ่ะ
Mama, wil die pakken?
ลูกก็ติดใจเด้โอ้ยแม่กับผู้เตี้ยเนาะลูก แม่ก็เอาบ่ได้เด้ มันเอาบ่ได้แม่ โอ้ อยู่ๆก็มาเจอบักมอนนะคะไม่คิดไม่ฝันเนาะเมื่อปีที่แล้วก็มานะปีที่แล้วก็มาตรงนี้นะแต่ทำไมไม่สังเกตว่า มีต้นบักมอนอยู่ตรงนี้เอา
Mama,
เออลิซ่าบอกอร่อยพะนะ
Deze kan je niet eten.
ลิซ่ากินเอากินเอาอยู่ <laughs> ชมแต่ เอาลิซ่าส้ม ส้ม แซ่บหลายมาซะ โอ้ยคักแต่ชุดเพิ่น
Seppel.
แซ่บอยู่
Deze is
เดี๋ยวแม่เก็บให้อีก โอ้ยเก็บ เก็บนะคะโอ้ยนี่ไงนี่ไง เอาถือเอาอีกหยิบเอา <laughs> แซ่บหลายภาษา
Mama, wil je hier wonen?
โอ้ยใบวนนั่นฝรักใบฮูบดีเทียจะโวนนั่นใบกลม
Daar. Daar, mama, daar.
ใบกลมมันอกฝากเขียเหรอ
Of daar. Huis naar daar.
จริงๆลิซ่าเล่นเป็นแบบยืนได้แล้วนะคะแต่ว่านางชอบนั่งมากกว่านะคะ นางเล่นแบบ ใช้เท้าถีบเป็นแบบยืนได้แล้วค่ะ แต่ว่านางก็บอกว่าแม่เอานั่งเนาะ นางบอกให้ปรับเป็นนั่งให้นางนะคะนางชอบแบบนั่งมากกว่า เอาดอกไม้ไหม อันนี้เป็นไร่ข้าวโพดนะคะเขาปลูกข้าวโพดนะคะ ตรงนี้โอ้ ปีนี้ปลูกข้าวโพดนะคะปีที่แล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ข้าวโพดนะคะปีที่แล้วมุไม่เห็นข้าวโพดนะคะจะปลูกอย่างอื่นเดี๋ยวจำไม่ได้ว่าอะไร
Mama, dat wordt dit.
แต่ปีนี้เป็นข้าวโพด
Dat. Mama, dat wordt dit.
นี่ mais Vind je het ook lekker? Die mais kan popcorn maken. เอาไหมคะ
Popcorn.
ดอกใหญ่มากๆค่ะกุหลาบบ้านนี้นะคะแอบถ่าย สวยมากๆ ลิซ่าเอาโต๊ะคม มาทางนี้ แม่อุ้มเอา
Nee. Nee, nee. Nee.
เข้าบ้าน สีแดงนะเอาสีแดงนะ เฉพาะสีแดงนะ
Zes.
เนนิเซตอาลามา เด็ดมาหมดเลยลูกสีแดงน่ะ นี่อยู่ข้างในด้วยเห็นไหมนี่ ข้างในเห็นไหม พริกจะเอาพริกไปใส่ส้มตำเอากินดูเผ็ดเด้อ ไห่เด้อ จะเอาพริกไปใส่ส้มตำนะคะ ต้นอันนี้คือต้นมะเขือนะคะ <laughs> มาปลูกในกระถาง ไม่รู้ว่ามันจะโตทันได้กินไหมแต่ก็ปลูกไปงั้นแล้วค่ะเผื่อมันจะ โตทันเนาะ แต่คิดว่ามันน่าจะยากนิดนึงเนาะ นี่ ต้นพริก พันธุ์นี้ไม่มีลูกเล็กๆไม่มีดอกเล็กๆแล้วนะคะมีนิดเดียวเองเนาะนี่ที่มันจะเกิดออกมาอีกส่วนอันนี้คือเยอะมากๆนะคะสีเหลืองมูไม่ค่อยกินนะคะแต่ว่า ก็เอามา ปลูกเพื่อความสวยงามแล้วก็ เผื่อ เราแบบ กรณีฉุกเฉินนะคะเราขาดพริกอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้แทนได้อยู่เนาะ
Deze ook?
ไม่เอาอันนี้สีเหลืองไม่เอาไว้นี่แหละ นี่นะคะเดี๋ยวเอาไปใส่ ส้มตำค่ะตอนนี้มุจะมาทำส้มตำนะคะเด็กๆกินข้าวกับ
Voor jou.
ปลาทอดนะคะมุทำปลาทอดให้เด็กๆทานนะคะปลาชุบแป้งทอดเดี๋ยวมุจะทำส้มตำนะคะเป็นตำซัวทะเลนะคะ นี่นะคะมันจะมีพุ่มไม้ตรงนี้เนาะสวยมากๆเลยค่ะตรงนี้ก็คือเป็น ต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะดอกแบล็คเบอร์รี่เนาะ นี่นะคะวันนี้มูจะใส่อันนี้ด้วย น้ำหอมดองนะคะแทนกระเทียมดองอยากให้มันแบบมีน้ำเยอะๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ ใส่นะคะนี่ค่ะทะเล รวมนะคะเป็นที่เขาแช่แข็งเนาะก็เอามาลวกนะคะ กุ้งก็ตัวเล็กนิดเดียว
Moeilijk.
<laughs> ลูกค้าถามว่าตำยากไหม <laughs> มันก็ค่อนข้างยากนิดนึง เมื่อกี้ใส่ขนมจีน ลงไปนิดเดียวมันเหมือนเยอะอยู่นะ
Maar welke vis is
นี่ค่ะส้มตำทะเลเสร็จแล้วค่ะ
De eten.
ลูกัส
Mama eet.
มอยเฮียเหรอ
Eten
มอยเหรอ
Bramen.
อืม
Bij de speeltuin heb je ook
Mama,
อร่อยเหรอลูกอร่อยก็กินแล้ว
Mama, als we bij de speeltuin gaan picknicken,
อืมได้
kunnen we 1,
Bramen.
2, 1, D, A, D, A,
หนูไม่ได้ทำขนมจีนให้เด็กๆเพราะว่าไม่ค่อยกินกันเนาะก็เลยไม่ทำ แซ่บ ใส่เส้นไปนิดเดียวเองนะ เส้นขนมจีนก็ไม่เยอะแต่ว่า มันกองกันอยู่หมองเดียว เด็กๆอิ่มกันแล้วนะคะเด็กๆไม่ค่อยกินข้าวกันเท่าไหร่ กินแต่ปลา
Wel genoeg.
ครับ
Leuk voor je.
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
อลิซาบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย